สวัสดีครับ พบกับพระเครื่องทั่วไทย ตัวเฮียพระเครื่องหรือว่าตั้วพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับ เบอร์โทรกับ ID Line นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวไฟ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ปี 97 นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ จะเป็นหลวงพ่อเงินปั๊มปี 15 นะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ ออกวัดท้ายน้ำนะครับ นี่นะครับ ออกปี 15 นะครับ หลวงพ่อเงินออกวัดท้ายน้ำเนื้ออัปปาก้าครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับ หนักนะครับ เป็นตลับหลังตันนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะสำริดนะครับ ใครรู้ที่ใครชอบนะครับ จัดไปนะครับ องค์นี้องค์ที่ 3 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อซะก่อนนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 4 นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 5 นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ ให้คุณไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญระฆังปี 17 นะครับ ออกกรุงเทพนะครับ วัดอัมพวาครับ องค์นี้องค์ที่ 5 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 6 นะครับ จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 6 นะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 7 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปี 05 นะครับ นี่นะครับ ปี 05 นะครับ องค์นี้องค์ที่ 7 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 8 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่สวยมากนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับ นี่ดีกว่า หลวงพ่อปาน ขี่ เขาเรียกว่าอะไรนะขี่หนุมานนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับหลวงพ่อปานขี่หนุมานครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ นี่นะครับเป็นพระร่วงนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่นะครับพระร่วงหลังรางปืนนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับนี่นะครับให้ดูเนื้อนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหยดน้ำหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ ออกเนื้อออก สำริดนะครับนี่นะครับ สำริดแต่ไม่มีผิวประหลอดวะเนื้อตะกั่วนะเนื้อตะกั่วนะครับผิวประหลอดขึ้นนะครับ นี่นะครับเป็น นี่นะครับหล่อโบราณนะครับเป็นพิมพ์กลีบบัวหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะเนื้อตะกั่วนะครับผิวประหลอดเดิมๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับให้ดูสักก่อนนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ จะเป็นเหรียญปิดตานะครับนี่นะครับปิดตาเหรียญปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับนี่ตลับหลังตันอีกเหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่16นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ นี่นะครับเป็นตลับกันน้ำเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับ นี่เลยเป็นเหรียญปิดตาพังพการเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับเป็นพระปิดตาพังพการเนื้ออัปปาก้าครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งโอ้ด้านหลังสีเทามอยด้านหน้าสีน้ำตาลนี่ทูโทนนะครับสองสีเลยนะครับ สุดคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุลีลาสุโขทัยเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ อ่อนช้อยนะครับ มีลงรักปิดทองเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ลงยาสีฟ้านะครับ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่แตกลายงาสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22ครับผม เป็นเหรียญพ่อกวยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นแรกพ่อกวยเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่22นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23นะครับ เป็นเหรียญหล่อพ่อทานะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อพ่อทารุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่23ครับผม นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่24นะครับด้านหลังสุดยอดเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25นะครับ เป็นเหรียญพ่อกันเนื้ออัปปาก้าครับผม นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงลงรัก จุ่มรักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่27นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายใหญ่นะครับ สวยมากองค์นี้นะครับ นี่มีตะแกรงมุ้งด้วยนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28นะครับ นี่นะครับ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะพระครูสังวรโสพลหลวงพ่อสายนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะครับ รุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับหัวจรวดนะครับนี่นะครับตลับหลังตันนะครับองค์นี้องค์ที่29นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30นะครับนี่นะครับเป็นท่ากระดานพิมพ์เล็กนะครับเนื้อ ชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่30นะครับนี่นะครับท่ากระดานพิมพ์เล็กนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านสีแดงนะครับสีสบู่เลือดนะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับ นี่นะครับอันนี้พระสมเด็จอะไรไม่รู้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับใครรู้ที่นะครับจัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่32นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้ออัปปาก้าครับผม นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับเหรียญโล่นะครับอาจารย์ฟั่นนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่34นะครับจะเป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับ2482นะครับ นี่นะครับหูเหรียญเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมเลยนะครับองค์นี้องค์ที่34นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่35นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่36นะครับ นี่พระกรุทางเหนือนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับองค์นี้องค์ที่36นะครับ นี่นะครับพระกุนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่37นะครับจะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับนี่สวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่37นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่38นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่39นะครับจะเป็นสมเด็จนะครับนี่นะครับ วัดเกตพิมพ์7ชั้นนะครับนี่เนื้อมันๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่39ขออภัยนะครับองค์นี้องค์ที่39องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับนี่นะครับเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลานะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ต่อไปนะครับ ขออนุญาตองค์ที่41นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญพ่อปู่ไข่นะครับนี่วัดเชิงเลนเนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่เลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับเป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับ องค์นี้องค์ที่42นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่43นะครับ จะเป็นเหรียญ นี่นะครับ วัดพนัญเชิงกรุงเก่าเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญวัดพนัญเชิงนะ กรุงเก่านะครับนี่นะครับแม่พระล่วงเลย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่จีนนะครับนี่นะครับสวยๆมันๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่44นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับเป็นเหรียญพ่อพรหมนะครับเหรียญระฆังเนื้อปากก้านะครับ ออกปี13นะครับรุ่นพิเศษนะครับองค์นี้องค์ที่45นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่46นะครับ นี่เลยเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์สังคติยาวนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับนี่นะครับเป็นพระ คล้ายๆยอดขุนพลเนื้อชิ้นสนิมแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่47นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับ นี่เลยเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ เนื้อผงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่48นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่49นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อวัดบ้านแหลมนะครับเนื้อออกสำริดแก่เงินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่50นะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ บานใหญ่นะครับ นี่4นิ้วเลยนะครับ เต็มมือเลยนะครับ นี่นะครับกระดาษหนังไก่เลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่50นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ นี่นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่51นะครับ นี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมอีกหนึ่งองค์นะครับ เนื้อผงจุ่มรักตลับหลังตันนะครับ องค์นี้องค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่52นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดธรรมหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ เนื้อทองแดงหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่53นะครับ จะเป็นพระกุลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่ เนื้อดินนะครับกำแพงเพชรนะครับ ลงรักปิดทองเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับ นี่เป็นเต่านะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับปลดหนี้นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่54นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่55นะครับ นี่ดีกว่าพระกุต่อเลยหูยานนะครับลพบุรีนะครับ นี่นะครับ เนื้อชินนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่56นะครับ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ หลวงพ่อกวยอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จแหวกม่านเนื้อผงน้ำมันด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่57นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่นะครับ มีอุดด้วยนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่58เป็นพระสังกัจจายวัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่59นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 60นะครับ จะเป็นขุนแผนเคลือบกรุบ้านกลางนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 60นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 61 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ เนื้อทองแดง เจ้าของเก่าเขาไปชุบทองให้มันสวยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 61 นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ 62 นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ คลาสสิกมากๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ 62 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 63 นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับ วัดดอนไร่นะครับ นี่นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ลงรักมาด้วยนี่นะครับ พร้อมตลับเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 63 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 64 นะครับ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 64 นะครับ จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 65 นะครับ นี่พระปิดตาเนื้อสำริดอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 65 นะครับ ตลับหลังตันเช่นกันนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 66 นะครับ นี่นะครับ เป็นขุนแผนนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ พายคู่นะครับ กุบ้านกลางนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 66 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 67 นะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่แต่สภาพใช้มานะครับ องค์นี้องค์ที่ 67 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 68 นะครับ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมเนื้อปากก้าฉลุนะครับ นี่สวยเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 68 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 69 นะครับ <coughs> นี่องค์นี้องค์ที่ 69 นะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่คราบกุเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 69 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 70 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 70 นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 71 นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 71 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 72 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงปากน้ำรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 72 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 73 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ออกปี 2500 นะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 73 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 74 นะครับ นี่ดีกว่า เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ร.5 นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 74 นะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ EP นี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ พระผมยังได้มาน้อยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ 0966614848 นะครับ ชอบองค์ไหนโทรมาขอไลน์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ